สวัสดีครับวันนี้มารีวิวเครื่องมืออีกตัวหนึ่งนะครับผมว่ามันน่าสนใจทีเดียวตัวนี้ก็คือไขควงตอกนั่นเองนะครับ ได้มาในราคา239ตัวสินค้าก็คือ199ค่าส่งอีก40บาทนะครับเป็น239บาทนะครับทั้งเซ็ตก็จะมีอยู่13ตัวด้วยกันมีหัวไขควงมาให้อยู่12ชิ้นนะครับแล้วก็ตัวด้ามอีก1ชิ้นก็เป็น13ชิ้นพอดีนะครับ กลไกการทำงานของไขควงตอกนะครับเดี๋ยวผม ลองแกะให้ดูนะครับ นี่ครับลักษณะก็คือมันสามารถหมุนได้ทั้งซ้ายและขวานะครับก็คือเวลาเราตอกไปปุ๊บเนี่ยครับหัวไขควงจะหมุนเองโดยอัตโนมัติ แล้วแต่เราจะปรับเลยนะครับเดี๋ยวผมลองถอดข้างในให้ดูนะครับจะได้เห็นกลไกการทำงานมันนะครับว่ามันทำงานยังไงนะครับ เนี่ยครับเวลาเราตอกเหล็กตัวนี้มันก็จะดันขึ้นมาตามร่องนะครับ จะหมุนซ้ายหมุนขวาก็แล้วแต่เราปรับนะครับ ซึ่งวงแหวนสีดำตัวนี้มันจะควบคุมไม่ให้ไอ้เนี่ยครับแกนตรงกลางนี้มันหลุดออกมาได้นะครับลักษณะมันจะหลุดออกมาประมาณนี้นะครับนี่ เอา กระเด็นเฉยเลย <laughs> โอเคครับไม่ต้องตกใจนะครับเพราะมันสามารถใส่ได้ไม่ยากนะครับเราก็จับใส่เข้าไปนะครับแค่นี้เองแล้วก็เดี๋ยวเราจะดันวงแหวนสีดำเนี่ยครับกลับคืนเข้ามานะครับมันก็จะได้ล็อกไม่ให้มันหลุดออกนะครับ สามารถใช้งานได้หลายรูปแบบเลยนะครับไขควงแฉกไขควงแบนหกเหลี่ยมนะครับ แค่นั้นยังไม่พอสามารถใช้กับลูกบล็อกได้ด้วยนะครับหลากหลายขนาดเลยนะครับลูกบล็อกที่ท่านมีใช้งานอยู่อย่างผมก็มีอยู่เซตหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นเลยเราจะมาทดลองใช้งานกับนี่เลยครับ จะเป็นน็อตแบบแฉกนะครับของรถมอเตอร์ไซค์ตัวนี้ถอดออกไม่ได้นะครับตัวอื่นนี่ไปหมดแล้วนะ <laughs> เลยตัวเดียวหัวเริ่มที่จะบานๆเยินๆแล้วนะครับก็เลยจำเป็นต้องหยุดก่อนนะครับหาเครื่องมือที่จะมาใช้งานกันก็นี่เลยครับไขควงตอกนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องเลือกหัวไขควงให้มันไซส์พอดีกับน็อตที่เราจะขันออกนะ ง่ายๆครับเราก็ไปลองเทียบดูเลยว่ามันโอเคไหมนะหาตัวที่มันแน่นที่สุดนะครับเพราะถ้าเราเอาตัวที่มันรวมๆหรือว่าไม่พอดีเนี่ยยิ่งตอกหัวก็จะยิ่งเละกันไปใหญ่นะครับ อย่างตัวนี้ก็น่าจะเป็นไซส์นี้นะครับถึงจะได้นะ โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะเอามาใส่เข้ากับ ด้ามไขควงนะครับ เราก็จะหมุนมาตรงสัญลักษณ์ L นะครับก็ L ก็คือหมุนซ้ายนะครับซึ่งก็เป็นการหมุนออกนั่นเอง เดี๋ยวจัดการเลยนะครับเราก็ใช้ค้อนเนี่ยนะครับตอกมันเข้าไปเลย จับด้ามให้แน่นๆนะครับแล้วเราก็ หมุนด้ามไปทางที่เราจะออกด้วยนะครับ แล้วก็ตอกเข้าไปหัวไขควงมันก็จะหมุนเอาเองนะครับ 4-5 ทีครับเรียบร้อยซึ่งก่อนหน้านั้นพยายามที่จะออกยังไงก็ไม่ออกนะครับ พอเราตอกให้มันคลายแล้วเราก็ใช้เนี่ยครับไขควงธรรมดาขันออกได้เลยครับ ง่ายๆเลยแต่วันนั้นนี่แบบโคตรยากเนี่ยครับหัวเริ่มจะเยินมากเลยนะเนี่ย อีกรูปแบบหนึ่งนะครับเราจะใช้เป็นลูกบล็อกนะครับสมมติว่าตัวนี้มันติดกันแล้วกันน็อตตัวนี้นะครับเราก็จะใช้ลูกบล็อกที่ผมมีอยู่มีหลากหลายขนาดนะครับแล้วแต่เราจะเลือกใช้งานนะครับอย่างตัวเนี้ยเราก็แค่ถอด อันเดิมออกนะครับแล้วลูกบล็อกที่มันพอดีเนี่ยใส่เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็จัดการตอกแค่นั้นเอง เนี่ยครับง่ายๆเลยครับ เราสามารถเลือกไซส์ของลูกบล็อกได้แบบมากมายหลายไซส์เลยนะครับอย่างตัวนี้นะครับเราก็มาลองก่อนว่าตัวไหนที่มันจะพอดีนะครับเนี่ยอย่างตัวนี้พอดีแล้วเราก็เสียบเข้าไปแล้วก็จัดการตอกแค่นี้เองนะครับง่ายมากนะครับ ก็มารีวิวการใช้งานเล็กๆน้อยๆให้ชมกันนะครับรวมไปถึงให้ดูถึงกลไกการทำงานของไขควงตอกกันด้วยนะครับ หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับถ้าหากว่าชอบใจถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับที่สำคัญฝากกดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยมีคลิปใหม่ๆจากช่องเราท่านจะได้ไม่พลาดกัน ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับที่รับชมสวัสดีครับ